ตัวของอ้ายฮู้อยู่บ่ได้คือเขา ให้ชีวิตและดวงวิญญาณกับคำสาบานของอ้ายมื้อนี้ บอกว่าฮักฮักเจ้าอีหลี จนเบิดใจ โตอ้ายเป็นแค่เศษดินอยู่ใต้ส้นตีนเฮ็ดหยังบ่ได้ เพลงนี้แห่งถือคิงหลายมาเฮาเครื่องบิน ผู้ฮักอีหลีเซ็ดน้ำตาของเบงลงเพลง เล่นของสูงอ้ายบิ๊กแอดผู้ถือคิงหลาย เจ้ากับเขาอ้ายก็ฮู้รู้เห็นเป็นใจ ได้แต่เป็นสาพักใจเธอสวงเขา มันเจ็บในใจเมื่อเธอทิ้งไป จากอ้ายคนนี้ ก็ฮู้ดี ว่าเฮา มันบ่สมกัน ได้แต่เพ้อ จอบบัง ย้อนว่าอ้ายมีสิทธิ์เท่านั้นก็ฮู้อยู่เด้อคนงาม ดาวมีไว้เบิ่ง
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
กล้อง speed and action ตามเข้ามา
ตั้ม เราไม่ได้คิดอะไรกับเธอนะ เราเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกัน
กล้อง speed and action
เฮ้ย มึงก็แค่ไอ้หมาเห่าเครื่องบิน อย่ามาเสนอหน้า
เขาว่ามึงหมาเห่าเครื่องบิน เครื่องบินยังมียามลงจอด มึงน่ะต้องเฮาอีเกิ้งบนลุกไปหาล้างถ้วยล้างจานเสร็จเงื่อนเสร็จบ้านเสร็จซองเฮ้ย
ได้แต่เพ้อ จอบเบิ่งย้อนว่าอ้ายมีสีเท่านั้นก็ฮู้อยู่ เด้อคนงาม ดาวมีไว้ เบิ่ง
สวัสดีค่ะ หนูมาสมัครร้องเพลงค่ะ
อืมเออเออ เชิญตรงนี้เลยครับ ครับเชิญครับ ไปเปิดประตู เปิดประตู เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เฮ้ยตี
ห่ามึงเอ้ย มึงหนังหนาจะขวง โอ้ย
โอเคครับ
ได้แต่เพ้อแอบเบิ่งย้อนว่าอ้ายมีสิทธิ์เท่านั้นก็ฮู้อยู่เด้อคนงาม ดาวมีไว้เบิ่ง ซาดีดาดาซาดีดาวซาดีดาว ซาดีดาดาซาดีดาวซาดีดาว ซาดีดาดาซาดีดาวซาดีดาดา ดาว ซาดีดา ซาดา ซา ดา